นี่กะทิห้ามขยับนะ ห้ามขยับ ห้ามขยับ ไม่ได้นะ นี่ห้ามขยับ กะทิกะทิห้ามขยับห้ามขยับ อยู่เฉย อยู่เฉย น่ารัก ห้ามขยับ กะทิ น่ารัก ทำไมน่ารักจังเลย ขึ้นบัลลังก์ไปเลยเหรอ จุนหยุดกัดหางตา อืมอยากกัดหางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เสียตา โอเค พี่จะนอนเหรอลูก อ่ะเข้าไป พี่อ่ะเข้ามาตา